Tried your best, putting me to rest, but you've lost. I'm the way I am. You can never make me change. Love me or hate me, won't you take me for who I am?
Yeah คือแบบว่าเธอก็รู้ว่านี่มันตัวฉัน แน่นอนว่าฉันมันแสบและชอบทำตัวรัน ไม่ชอบหยุดอยู่กับที่เลยชอบทำตัวลำ ฉันใช้ชีวิตทุกวันแบบเต็มที่ไม่มีมวยยัง เพราะฉันคือตัวฉันและฉันไม่มีแล้วความกลัวนั้น และสิ่งน่ากลัวที่สุดสำหรับตัวฉันมันคือตัวฉัน เมื่อก่อนฉันเคยตัดสินคนด้วยกำลังมาเป็นตัววัด แต่ตอนนี้ความรู้สึกก็บอกแล้วใครที่ฉันควรรักก็สิ่งที่เป็นตัวเองฉันไม่เคยโลภเลย อย่าพยายามมาเปลี่ยนฉันบอกเลย no way การเป็นตัวของตัวเองฉันคิดว่าโคตรเท่และสิ่งที่เป็นในทุกวันนี้ก็แบบว่าโอเค ฉันใช้ชีวิตเหมือนรถวิ่งอยู่บนโทเวย์ผ่านเรื่องราวมากมายจนหลายหลายอย่างมันปนไป บางทีจะลงพายุก็มีเสียหลักและโซเซแต่ฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่เวลาแหกปากและคอนเฮ้
I'm the way I am. Nothing's gonna bring me down. I'm never gonna break you. Tried your best, putting me to rest, but you lost.
อ่า
I'm the way I am. You can never make me change. Oh,
No, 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 no.
love me or hate me, won't you take me for who I am? 'Cause I'm the way I am.
อ่าเธออาจจะเกลียดที่ฉันพูดไม่ค่อยคิด เกลียดอารมณ์ร้อนๆเกลียดในความติสเกลียดที่ฉันทำผิดและไม่รับผิด แถมยังเกลียดที่ทำมันอันธพาลอีกเธออาจจะเกลียดที่ฉันเป็นคนเอาแต่ใจ บางทีฉันขี้โมโหและดูไม่แคร์กับใคร บางครั้งก็ดูเหมันปากไม่ค่อยจะตรงกับใจ แต่จะให้เลิกเป็นฉันมันคงจะทำไม่ได้แค่อยากให้คนมายอมรับฉันพยายามจะเปลี่ยนตัวเองให้คนมายอมรับ ยิ่งพยายามก็ยิ่งสงสัยทำไมต้องยอมวะในเมื่อก็รู้ว่าคนไม่มีประโยชน์กับตัวฉันและฉันน่ะดูขี้โม้และสำหรับเธอฉันไม่หลอกลองมองเข้ามาข้างในที่อย่าไปฟังที่ใครบอก แค่รักที่ฉันเป็นฉันทำไมได้รู้ว่าไม่เหมาะเพราะฉันจะเป็นตัวฉันแบบนี้และไม่มีวันโดนไล่ออก
I'm the way I am. Nothing's gonna bring me down. I'm never gonna break you. Tried your best, putting me to rest, but you lost.
อ่า อ่า
I'm the way I am. You can never make me change. Oh,
No, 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 no.
love me or hate me, won't you take me for who I am?
That's right.
'Cause I'm the way I am.
Yeah.
Yeah, I'm the way I am.
ยังอยู่แต่ในคอนโดนั่งอยู่บนโซฟาเล่นแต่ Nintendo ไว้ถ้าคุณมาอยู่ด้วยอยากชวนคนดูนีโมแล้วเปิดแอร์เย็นๆแล้วชวนมาดูอยากจะได้อะไรก็แค่ฉันเอาไอกมา Anything you want ไม่ต้องเสียเวลาถ้าไม่ว่าอะไรชวนเล่นฟีฟ่า My baby มีเธออยู่ด้วยกันมันก็คงจะดีโคอยากให้เราสนิทเหมือนสนิทกับลีโลก็คืนนี้มันหนาวไม่เอาอีกแล้ว 'Cause I need you right now.
อย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมช่วยทำให้ฉันฟังดีถ้าหากคืนนี้เธอเองก็เหงาอยู่เหมือนกัน เรื่องอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไมคนเดียวฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน
Hey hey
ฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน
Alright yeah ไม่ได้อยากจะเซาซีแต่อยากให้เธออยู่ต่อไม่ทำอะไรเธอชัวร์ไม่ต้องกลัวพ่อดูหลอกมานอนดู Netflix with my big TV แล้วเอาแขนผมไปหนุนอุ่นมันกอดพี่นิดก็แบบว่าว่างนะวันนี้ไม่มีแขกอย่าไปเชื่อใครที่เคยบอกว่าผมแสกเงินผมไม่งาสัตว์นะไม่ไหวก็คงไม่แปลกถึงผมจะมีพุงแต่ก็แปลว่ามีแดกอยากให้ถอดเสื้อออกไม่ต้องมีหลอกว่าเธอน่ะเซ็กซี่ทำผมแทบเลือดออกนี่พูดจริงๆนะไม่ได้แค่เพื่อหยอกถอดไม่ออกกับผมถอดให้
อย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมช่วยทำให้ฉันฟังดีถ้าหากคืนนี้เธอเองก็เหงาอยู่เหมือนกัน เรื่องอย่างนี้มันคงจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกลับไปเหงาทำไมคนเดียวฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน
สวัสดีครับ Facebook Live Trader Trade Trader Talk นะครับ Power by IUX กลับพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 5 กันยายน 2567 นะครับ ก็เราพบกัน 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของทิศทางตราสารทางการเงินนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของทองคำนะครับ ข่าวในตารางวันนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของ ข่าวตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานของสหรัฐอเมริกานะครับNon Farm Payroll นะครับ Average Hourly Earning นะครับ แล้วก็ตัว Unemployment Rate นะครับ ที่จะประกาศมาวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยนะครับข่าวในอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ที่ออกมาเป็นประจำในทุก วันพฤหัสนะครับ ก็คือตัว Initial Jobless Claim นะครับ หรือว่า รายงานนะครับ ผู้ที่แจ้งความประสงค์ว่า ไม่มีงานนะครับ ก็คาดการณ์ 231,000 อัตรานะครับสำหรับ Initial Jobless Claim สัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ ตัวเลขที่เป็น carry forward มาเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่า continuing jobless claim นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในอีกประมาณสัก 15 นาทีเดี๋ยวนะ แอร์ เย็นจัดเข้าจมูก ADP Non-Farm Employment Change นะครับก็คาดการณ์ 144K หรือว่า 144,000 อัตรานะครับก็ตัวเลขตัวนี้จะออกมาก่อนเลยนะครับก็เป็นเลขข่าวเศรษฐกิจ 3 ดาวเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงทุ่มครึ่งอีกเช่นกันนะครับ Non-Farm Productivity Unit Labor Cost นะครับเรียงแถวกันประกาศออกมาเลยนะครับแล้วก็ 2:45 S&P Global Service PMI นะครับ ISM Non Manufacturing PMI นะครับวันนี้ข่าวเพียบเลยนะครับแล้วก็ ISM Non Manufacturing Price นะครับน่าจะมีผลต่อเรื่องของราคาทองคำเยอะเลยนะครับเพราะว่าราคาทองคำตอนนี้นะครับก็ในภาพกว้างๆนะครับเราก็จะเห็นว่าที่ผม วิเคราะห์ไปนะครับหรือว่าให้ไอเดียไว้นะครับเราจะมีกรอบการเคลื่อนที่อยู่นะครับไปดูกันเลยนะครับว่าตอนนี้ราคาทองคำเขาเคลื่อนที่มาประมาณไหนนะครับขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์โพสต์เป็นสาธารณะนะครับเป็นกำลังใจให้ Forex Trade Review ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณสุรางแชร์แล้วค่ะขอบคุณครับคุณรัชนิตานะครับคุณเข่าเอาร้องนะครับ อะไรร้องตรงไหนนะครับเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวนะครับ จะปิดเสียงมันยังไงเนี่ย หาอันที่มันร้องก็ไม่เจอโอเค ผมว่า alert หรือว่าการแจ้งเตือนของไอ้นี่มันเดี้ยงละ เดี๋ยวปิดอีกทีก่อนนะครับมันจะเงียบไหมนะครับไม่งั้นถ้ามันไม่เงียบผมจะปิดเสียง เครื่องผมนะครับ มาไหม โอเคนะครับ ตัวนะอ้าว ดังแฮะขอปิดเสียงเครื่องผมเลยแล้วกันนะครับ ตัวราคาทองคำนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าณตอนนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ ดูตอนนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวข่าวจะออกแล้วนะครับก็ ADP Non Farm เนี่ยอีกประมาณสัก12นาทีก็จะออกนะครับในภาพฟ้างๆนะครับหรือว่าภาพกว้างๆนะครับถ้าเป็นภาษาไทยปัจจุบันนะครับถ้าเป็นภาษาโบราณนิดนึงนะครับ คนผู้สูงอายุนะครับอาจจะเป็นฟ้างๆนะครับในภาพฟ้างๆอ่ะเฮ้ยทำไม ไอตัวขาวนี่มันขาวเกินนะครับ ชุบ โอเคนะครับ กรอบ 4S เนี่ยเราได้โครงสร้าง กว้างๆออกมาแล้วนะครับก็คือเขาอยู่ระหว่าง 2530 นะครับหรือว่าอาจจะมองเป็น 2528 ก็ได้นะครับเส้นแดงๆตรงนี้นะครับถ้าลุกขึ้นหน่อยนะครับก็เป็นสูงขึ้นไปหน่อย 2530 นะครับเลข rounding number กับข้างล่างนะครับข้างล่าง 2470 นะครับก็ทำหลายสวิงแล้วข้างล่างก็ 1 2 3 4 นะครับข้างบนก็ 1 2 3 4 เช่นเดียวกันนะครับเคลื่อนที่เป็นแบบนั้นอยู่นะครับ ดูณตอนนี้นะผมก็ ดูการจากลักษณะของการเคลื่อนที่นะมันน่าจะ มีการ break out มาเมื่อช่วงตอนเที่ยงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างของเขานะครับผมมองว่าน่าจะขึ้นไป test 2528 ได้นะครับแต่อาจจะย่อก่อนแล้วขึ้นนะครับหรือขึ้นเลยนะครับข่าวในอีกประมาณสัก15นาที30นาทีเนี่ยนะครับน่าจะมีผลเลยนะครับแล้วก็ จริงๆเราต้องซื้อความน่าจะเป็นเนาะสำหรับเทรดเดอร์สาย short เนี่ยนะครับในเมื่อว่าเราเห็นว่ามันมีการเคลื่อนที่เป็นแบบ ranging นะครับหรือว่าการเคลื่อนที่แบบ เป็น sideway ระหว่าง 2530 กับ 2470 มี range ระยะการเคลื่อนที่ประมาณ 60 เหรียญนะครับก็เราอาจจะต้องซื้อความเสี่ยงนิดนึงนะครับเราก็จะต้องไปรอ short นะครับในระดับประมาณ 2528 ถึง 2531 นะครับซึ่ง มีความเสี่ยงไหมมีนะครับเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่ โครงสร้างราคามันเริ่มเห็นชัดนะครับมันอาจจะเกิดการเคลื่อนที่ที่อาจจะเป็น stop hunt นะครับเบรกหลอก fakey นะครับ fake out นะครับหรือเมื่อไรก็ตามที่เรากระโดดเข้ามาสุดท้ายเทรนนะครับกลายเป็นเปลี่ยนนะครับจาก sideway นะครับเรากระโดดเข้าไปปุ๊บมันเปลี่ยนเป็นเทรนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างนั้นเราก็ต้องบริหารความเสี่ยงนะครับ เราดูนะครับย้อนกลับไปดูก่อนนะครับราคาทองคำเนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นบล็อกขาวๆตรงนี้นะครับกรอบเวลารายเดือนนะครับก็อยู่ในช่วงของขาขึ้นนะครับเดือนที่ 6 เดือนที่ 7 แล้วนะครับตั้งแต่เกิดการ break out 2070 ขึ้นมาได้นะครับก็ยืนอยู่เหนือตัว sub channel นะครับ sub channel อยู่ประมาณตอนนั้นก็อยู่ประมาณ 2,400 นะครับปัจจุบันนี้ราคาเทรดอยู่ 2,515 ก็อีก100กว่าเหรียญนะครับในโครงสร้างของกรอบรายเดือนเนี่ยเขาก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะครับเป็นลักษณะของ sideway up ขึ้นไปตามทรงนี้นะครับตรงผมทำทรง ตัวลูกศรสี เป็นออกชมพูแล้วกันนะครับก็คือทรงนี้นะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็ราคายังเกาะติดตัว BB upper band นะครับไม่ถึงเกาะติดทีเดียวนะครับก็ upper band เนี่ยยกสูงเหมือนกันนะครับอาจจะด้วยโมเมนตัมณเดือนปัจจุบันนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ไม่ได้มีไฮใหม่นะครับ ดูกรอบเวลาสัปดาห์นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งๆนิดนึงนะครับวันนี้นะครับเพราะว่าข่าวมาเร็วนะครับวันนี้ผมอาจจะไลฟ์ late นิดนึงไม่มีเวลาให้เตรียมตัวมากนักนะครับกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ upper band อยู่ประมาณ 2 ปัจจุบันนี้นะครับ2573นะครับขยับมานิดนึงนะครับด้วย โครงสร้างของ รายวันปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ lower band อยู่ประมาณ2216นะครับเส้นกลางหรือว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับที่เป็นตัวพิจารณาคัดกรองเทรนด์นะครับ EMA หรือว่า SMA 20 สัปดาห์เนี่ยอยู่ประมาณนะครับตอนนี้2392 หรือว่า 2393 โดยประมาณนะครับตอนนี้นะครับกรอบรายสัปดาห์เนี่ยนะครับก็ยังเป็นลักษณะของ เป็น sideway ออกข้างนะครับขึ้นมาแรงๆเมื่อวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคมนะครับแต่ว่า 3 สัปดาห์นี้ก็ยังเป็น sideway ออกข้างเลาะขอบแนวต้านเส้นสีน้ำเงินตรงนี้อยู่นะครับ นอกจากเรื่องการดูเทรนในลักษณะนี้นะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ เราเห็นนะครับ เรียกว่าเราเห็นนะแต่ว่ามันอาจจะ in play ไหมนะครับ หรือว่ามีผลต่อพฤติกรรมราคาไหมนะครับ อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือมีสัญญาณ bearish divergence นะครับ จากการที่พฤติกรรมราคาเนี่ยนะครับเขามีทำ high นะครับ 2431 ครับ 2451 นะครับ 2483 แล้วก็ 2532 มาตามลำดับนะครับ ก็คือโครงสร้างนะเขาก็ sideway up นะครับ มี high ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรื่อยๆนะครับ แต่ในส่วนของ RSI เนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าเดิมนะครับ ตอนที่ขึ้นมาทำ2431 เนี่ย RSI อยู่ประมาณ 80 นะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 71 เท่านั้นนะครับ ก็เป็นสัญญาณ bearish divergence ที่เกิดขึ้นในกรอบเวลารายสัปดาห์นะครับ ซึ่ง นะครับ มันก็ เป็น bearish divergence นะ เกิดการขัดแย้งกันระหว่างพฤติกรรมราคาโครงสร้างราคานะครับเขาเรียกว่า contrast นะครับ หรือว่า contradict กันนะครับ ระหว่างโครงสร้างราคานะครับ หรือ กับตัว RSI นะครับ หรือว่าตัว oscillator นะครับ ความขัดแย้งนี้นะครับ มันก็คือการ diverge นะครับ ที่มันชื่อของมัน divergence ก็คือ diverge นะครับ ไปคนละทิศทางนะครับ พฤติกรรมราคายกสูงนะครับ แต่ว่า RSI ยกต่ำนะครับ มันก็มีโอกาสนะครับ เราอาจจะวาดนะครับ แนวอันนี้นะครับ มันจะอยู่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเป็นโครงสร้างแบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าบีบอัดเข้าหากันเป็นลักษณะของ price compression นะครับ การบีบอัดของราคาภายใต้กรอบตัว rising นะครับ หรือว่าจะบอกว่า rising wedge ก็ได้นะครับ ข้างบนเนี่ยยกสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ด้านล่างเริ่มบีบแคบนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดการย่อนะมันอาจจะย่อมาประมาณนี้นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ลงอาจจะไป test 2 4 4 กว่านะครับ ซึ่งเป็น demand zone แล้วก็ดีดขึ้นมาใหม่นะครับ รอการ break out นะครับ อันนั้นต้องรอติดตามดูนะครับ ตอนนี้เราแค่สังเกตเห็นเฉยๆ แล้วก็บริเวณราคาเนี่ยมันอยู่แถวบริเวณแนวต้านนะครับ ยังอาจจะสะบัดขึ้นก็ได้นะครับสะบัดขึ้นได้เราก็มีแนวต้านอยู่ประมาณ 2580 นะครับ แนวต้านในเชิงเทคนิค ซึ่งเป็นแนวต้านของ channel ขาขึ้นนะครับ ที่ลากมาโดยตลอดนะครับ กรอบรายวันนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ กรอบรายวันก็ บล็อกนี้นะครับที่พูดถึงไปนะครับ ขอทำให้มันจางนิดหนึ่งนะครับ มันดูหนักเกินไปนะครับ กรอบรายวันเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าหลังจากที่ราคา break out กรอบสามเหลี่ยม symmetric triangle มานะครับ สวัสดีครับ คุณธนวัฒน์นะครับ สวัสดีครับ คุณราชัย คุณสมมานะครับ คุณสุรางนะครับ บอกว่าวันนี้ตกรถด่วน ติดไปทำธุระไม่ได้เปิดจอดูเลย วันนี้นักเทรดรวยกันทั่วหน้า พี่ได้เป็นกองเชียร์ทำตาปิบๆโอเคเสียดายจังใช่ครับ วันนี้ก็ราคาขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงนะครับ ก็จริงๆผมก็เห็นกับตานะ ผมก็ไม่ได้เข้าเทรดนะครับ เพราะว่าราคารอย่อ แต่ว่าสุดท้ายราคาไม่ย่อดีดขึ้นไป พอดีดขึ้นไปเนี่ยนะครับ ส่วนตัวเนี่ย ผมก็จะดูมันนะครับ เพราะว่า เอาตรงไม่กล้ากระโดดเข้าไปนะครับเพราะว่าเวลาหรือว่าประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับเวลาที่เรากระโดดเข้าไปเราอยู่กลางทางนะครับทำให้สุดท้ายเราถูกลากนะครับกลายเป็นเบรกหลอกแล้วมันก็จะเสีย mindset อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องนั่งทับมือในเมื่อราคามันไม่ได้มาในจุดที่เรารอนะครับหรือว่ารอเข้าเทรดรอการพิจารณานะครับก็ปล่อยให้มันราคาไปสุดท้ายเราก็ต้องไปรอใหม่นะครับซึ่งตอนนี้นะครับโครงสร้างเขาก็รายวันเนี่ยเป็น sideway ระหว่าง2530 กับ 2470 นะครับในโครงสร้างนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับกับวันก่อนเนี่ยมันเกิดลักษณะของ double bullish pin bar นะครับก็คือไส้ยาวๆนะครับ20 เหรียญที่ผมบอกนะครับสุดท้ายเนี่ยราคาก็วันนี้นะครับเมื่อตอนกลางวันเบรก 2,500 กลับขึ้นไปยืนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เห็นแนวต้านอยู่ลำไหลนะครับว่า มันอาจจะ in play อีกนะครับในระดับ258 2528 ถึง 2530 นะครับตอนนี้กลับไปยืนอยู่เหนือ 2,500 แล้วนะครับก็ราคาเนี่ยดีดไปนะครับจากตัว BB Middle Band อย่างที่บอกนะครับตัวนี้มันเป็นตัวคัดกรองเทรนนะครับมันอาจจะโหดร้ายกับ เรานิดนึงนะครับก็ตรงที่ราคา 2 วันก่อนนั้นน่ะมันมีการไส้แทงตัว BB Middle Band ลงมานะครับค่อนข้างลึกนะครับ20 เหรียญเนี่ย ใครเทรดก็ตายนะถ้าเป็นกรอบเวลาระหว่างวันนะครับหรือว่าใช้เป็นลักษณะของ risk per trade ก็คือมี stop loss มีอะไรต่างๆนะครับ ก็หลังจากที่ลงมานะครับค่านะครับมันก็ขึ้นไปนะครับดีดตัวออกไปจากตัว BB Middle Band อีกครั้งหนึ่งนะครับแนวต้านตอนนี้นะครับถ้ากรอบ BB Middle Band อยู่ประมาณ 2560 นะครับแนวรับนะครับซึ่ง2430 เนี่ยยังไม่ต้องใช้นะครับเพราะว่ายังยืนอยู่เหนือตัว BB Middle Band อยู่นะครับ เสียงอาจจะหมูจะตื้อๆนิดนึงนะครับอาจจะเสียงประมาณนี้นะครับตอนนี้ยังอยู่แบบนี้อยู่นะครับมีโอกาสเบรกบล็อกนี้นะครับยืดไปตรงนี้ได้นะครับหรือถ้าไม่เบรกเขาก็จะ in play ในตัวนี้ใหม่นะครับแต่ว่าการย่อกลับลงมาก็จะไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเขามีตัวเส้น BB Middle Band นะครับอยู่ประมาณ2ต่ำกว่า 2,400 นิดหน่อยเป็นแนวรับนะครับ โอเคนะครับไปดูกรอบ4ชั่วโมงนะครับ กรอบ4ชั่วโมงนะครับในโครงสร้างที่เราเห็นนะครับก็ ไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมวาดให้มานะครับเป็นนี้แบบคร่าวๆนะครับเราจะเห็นว่ามันเกิดการ จริงๆนะครับเราดูโครงสร้างในกรอบ 1H เนี่ยมันคือการแรลลี่นะครับแล้วก็ทำสามเหลี่ยมตัว symmetric triangle แล้วก็ดีดนะครับถ้าเราเทรด pattern เนี่ยนะครับได้เลยนะครับแต่ว่ามันขึ้นกับว่าเราจะบริหารรับความเสี่ยงได้ไหมที่จะเทรดบริเวณกรอบสามเหลี่ยมบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกรอบ1ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นชัดนะครับ จริงๆเมื่อตอนบ่ายๆนะผมก็มีไอเดียเทรดอยู่นะครับแต่ว่าเสียดายที่ราคาไม่ย่อมานะครับเรามีเห็น โครงสร้างทางเทคนิคเนี่ยนะครับเกิดการ break out นะครับรอการ retest เพื่อที่จะ follow buy นะครับสุดท้ายมันไม่ได้ย่อนะครับเสียดายผมก็เสียดายคุณสรานก็เสียดายนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับกรอบ 4H นะครับ cross ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ EMA หลายๆเส้นนะครับแนว BB Middleman แนวรับอยู่ประมาณ 2,497 นะครับใกล้เคียง 2,500 จุดที่เป็นตัว control ราคานะครับที่ วันนี้เมื่อเช้าบอกไว้นะครับตัวควบคุมเทรนนะครับระยะสั้นคือ 2506 ราคาเบรกได้แล้วนะครับ 2506 ก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้วนะครับ 2506 นะครับเบรกแล้วนะครับเบรก2จุดเลย เบรกแรกก็คือแนว 2494 นะครับเบรกที่ 2 2506 ตอนนี้ก็ ตอนนี้ราคายังไม่วิ่งนะครับเพราะมันมี ช่วงของ supply zone อยู่แถวๆนี้นะครับถ้ามอง 4H เนี่ยอาจจะมองราคาอยู่ประมาณ 2520 นะครับเป็น supply zone จุดที่มันเป็นการ strong move นะครับราคาเนี่ย drop อย่างรุนแรงนะครับวันนั้น drop ลงมาเมื่อวันที่ 30 นะครับ30 สิงหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสชะลอตัวได้นะครับก็คือขึ้นไปแล้วย่อนะครับแต่ว่าผมมองนะครับหรือว่ายังเชียร์ในเมื่อมันสามารถเบรกโครงสร้างแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้เนี่ยนะครับเราอาจจะต้อง ลุ้นกันนะครับว่าให้มันขึ้นไป 2528 เพื่อที่จะหาโอกาสพิจารณา short ใหม่นะครับวิ่งแล้วนะครับราคา 25 ทุ่ม 15นะครับราคาขยับแล้วนะครับมีข่าว ADP Non Farm นะครับไปดูข่าวนิดหนึ่งนะครับว่าข่าว ADP Non Farm นะครับออกมายังไงนะครับ ตัวเลขประกาศออกมานะครับ Economic Calendar ADP Non Farm ประกาศย่างนะครับออกมา 99K นะครับ ต่ำกว่าคาดการณ์นะครับตัวนี้ก็คือตัวเลขการจ้างงานตัวหนึ่งนะครับก็คาดการณ์ 144K นะครับออกมา 99K นะครับกราฟก็กระตุกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่บอกนะครับแถวช่วง 2520 นะครับจะเป็น supply zone นะครับหรือว่าจุดที่เกิดการ drop ครั้งรุนแรงนะครับที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ drop มานะครับวันนั้น 22 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสย่อจากแนวประมาณสัก 2520 นะครับ นอกจากตัวนี้แล้วนะครับ คือเสพกรอบ 4H เนี่ยนะตอนนี้นะครับถ้าจะบอกว่า ไอเดียเทรดที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็คงช่วงประมาณ 2528 นี่แหละนะครับไปรอ short นะครับส่วนรอ buy นะครับก็ผมมองนะครับมันก็มี 2506 นะครับ2506 แนวจุดนี้นะครับที่เดิมมันเป็นแนวต้านแล้วราคาทะลุมานะครับย่อ buy ตรงนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับแล้วก็ถัดต่ำลงมา 2494 นะครับแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับซึ่งเป็นจุดที่ราคาเนี่ยมันทำ4สวิงนะครับโครงสร้าง sideway นะครับเขาวิ่ง แนวนี้นะครับเราเห็นชัดๆเห็นหลักๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้2สวิงนะครับแล้วก็เบรกตรงนี้ยืดไปครับวันนี้นะครับคืนนี้ผมก็คาดหวังว่ามันจะไปนะครับ2528ให้เราได้เทรด short กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ไปดูกรอบเวลา1ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา1ชั่วโมงเนี่ยเรานะครับเมื่อวานนะครับเรามีตัว สีแดงนี้นะครับกรอบแดงเนี้ยนะครับเมื่อวานนี้ผมคาดการณ์แบบนี้ด้วยนะครับขึ้นนะครับย่อมาตรงนี้แล้วยืดไปนะครับประมาณนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยมันย่อลึกนะครับไปทำเป็นโครงสร้าง double bottom นะครับโดยมี neckline อยู่ประมาณ2494นะครับก็คือตรงนี้1นะครับ1หัวแล้วก็มาตรงนี้อีก1หัวนะครับ พอมาเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับมันก็มีโครงสร้างไอ้ sideway ตรงนี้นะครับ sideway ตรงนี้ก็เป็น sideway down นะครับที่ angle หรือว่ามุมของมันเนี่ยลดน้อยถอยลงนะเป็นตัวบ่งบอกว่าเทรนขาลงนะครับจากเดิมนะครับที่มันมีเทรน ชันๆนะครับตรงนี้นะครับเส้นคู่ขนานสีแดงนะครับเดิมเขาลงแบบลึกๆนะครับย่อนะครับ แล้วก็ลงได้ลึกๆนะครับเขามาเปลี่ยนโครงสร้างเป็น ความชันหรือว่า angle มุมนะครับในการเคลื่อนที่ลงเนี่ยน้อยลงจากโครงสร้างเส้นสีฟ้านะครับก็มีการชนแนวต้านนะครับตอนประมาณสัก 8 โมง 9 โมงเช้าวันนี้ย่อลงมาครับ test ตัว neckline 2494 แล้วก็ยืดไปนะครับยืดมาแล้วนะครับก็เสียดายนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ EMA ดูเนี่ยนะครับเมื่อตอนที่มันเกิดการ break out นะครับ สีส้มๆเนี้ยนะครับราคาเกิดการทะลุขึ้นไปตอนเที่ยงนะครับเส้นสีส้มนะครับเราจะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยครับเขาราคานะครับมันเทรดต่ำกว่าเส้น EMA ทั้งหมดเลยนะครับ EMA 120 ของกรอบ 1H นะครับตรงนี้นะครับราคา cross มาตรงนี้นะครับแล้วก็พอมาชนนะครับเส้นสีส้มก็ลงตลอดจนกระทั่งนะครับตรงนี้ก็ลงนะครับ จนกระทั่งมันมา มีการเบรกขึ้นไปนะครับเมื่อตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ตอนเที่ยงเนี่ยตอนมันเบรกนะครับผมก็รอว่ามันขึ้นนะครับขึ้นชนตรงนี้เนาะแนว2506แถวนี้นะครับถ้ามันย่อลงมาตรงนี้นะครับสวยเลยนะครับเราย่อลงมาประมาณ 2,500 เรา follow buy ไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับก็เป็นการ break and retest เส้น EMA นะครับ แต่ตลาดนะครับพฤติกรรมราคาใจร้ายไปสักหน่อยนะครับไม่ย่อเลยนะครับพอขึ้นไปได้นะครับก็เคลื่อนที่ขึ้นต่อทำให้เราได้แต่ ทำตาปิบๆนะครับราคาเคลื่อนไหวไปแล้วนับจากจุดที่มันเกิดการ break out บริเวณนี้นะไปถึง high ล่าสุดเนี่ย20 เหรียญนะครับก็ 2,000 จุดนะครับขึ้นไปถึงจุดที่มองว่าเป็นนะครับ ตัว supply zone นะครับหรือว่าจุดที่ราคาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ drop แล้วนะครับจากแถวประมาณ 2520 นะครับทีนี้นะครับก็ณตอนนี้นะครับในเมื่อมันไม่ break and retest ให้นะครับเราก็ไม่ตามนะครับแล้วตอนนี้ราคาชะลอตัวก็จุดโฟกัส short อีกทีหนึ่งนะครับเราก็ต้อง play นะครับหรือว่าบริหารนะครับซื้อความเสี่ยงตรงนี้เอานะครับ2528ถึง2531โดยประมาณนะครับโซนสีฟ้าที่เป็นตัว supply zone นะครับแล้วก็ถ้าเรา buy นะครับก็ มีผมก็ยังมองนะครับว่าแนว2506เนี่ยตรงเนี้ยนะครับโซนแถวๆเนี้ยนะครับน่าสนใจนะครับจริงๆอยาก ให้พฤติกรรมราคามันเป็นใจกับเทรดเดอร์นิดนึงเนาะเมื่อวานอย่าง ตอนเมื่อมันเกิดการ breakout เนี่ย break 2506 ก็ไม่ย่อมารับนะครับเบรกช่วง 2,500 ก็ไม่ย่อมายับไม่มารับไม่ใช่มาย่อมายับ <laughs> ย่อมายับน่ากลัวชิบเป๋งนะครับถ้าย่อมายับก็คือไหลทับนะครับอันนั้นอันตรายนะครับ ย่อมารับนะครับก็2506นะครับเป็นแนวรับมีดนะครับยังไงเนี่ยก็ไปหาความเสี่ยงดีๆนะครับส่วนสายทุบนะครับบอกแล้วนะครับโซนสีส้มตรงนี้นะครับ สายช้อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม mark ราคาไว้ให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไป 2,500 แล้วกันกลมๆแล้วก็2506 2507นะครับ มีอะไรอีกไหมนะครับ แถวเนี้ยประมาณ 2528 นะเราอาจจะใช้ risk entry นะครับ risk ที่แปลว่าความเสี่ยงนะครับ RISK นะครับก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับท่านจะเทรดแบบนั้นนะครับมันก็ ต้องบริหารความเสี่ยงนิดนึงนะครับคุณสุรังอาจารย์ว่าควรโดดเข้า2515ไหมโอ้2515ไม่ไหวนะครับไม่ดีนะครับ รอดีกว่านะครับตามที่ผมบอกนี้เลยนะครับซื้อความเสี่ยงนิดนึงโครงสร้างการเคลื่อนที่ราคาปัจจุบันนี้นะครับไอชุดนี้นะครับผมวาดให้ดูนะครับ มันขึ้นนะครับ แล้วก็ไซด์เวย์นะครับแล้วก็ยืดนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับมันจะคล้ายๆนะครับผมก๊อปปี้มาให้ดูคล้ายๆชุดนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าคล้ายชุดนี้นะครับมันก็คือแถวช่วงประมาณสักใกล้เคียง2520มีโอกาสย่อนะครับแล้วก็ยืดอีกทีนะครับต้องดูว่าช่วงนี้นะครับวันนี้นะครับมันจะ history repeat itself นะครับหรือว่าจะคล้ายเหมือนเดิมไหมนะครับตอนนั้นเนี่ยมันเกิดวันที่22นะครับจนถึงวันที่26โดยประมาณนะครับก็คือการขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นนะครับตอนนี้ก็ขึ้นย่อขึ้นนะครับ ย่อลงมาหาเรานิดนึงนะครับ เราจะได้ play ต่ออย่างน้อยๆก็นะครับ ถ้าเป็นทรงนี้เราก็อาจจะได้อีกสัก 15-16 เหรียญนะครับ ก็ยังพอไหวนะครับสำหรับการเทรด intraday นะครับ ก็บริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าสุดท้ายราคานะครับ เขาจะเคลื่อนที่เป็นแบบไหนนะครับ โอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ แม้กระทั่งการเกิดการ break out ranging ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการบริหารความเสี่ยงนะครับ ก็ใกล้1 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ วันนี้อาจจะไปค่อนข้างเร็วนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่เป็นกำลังใจให้นะครับ ไลฟ์ของเรานะครับ ท่านที่สนใจข้อมูลเกี่ยวกับการเทรด forex นะครับ ก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของไลฟ์นี้ได้เลยนะครับ เวลาที่เราคลิกลิงก์นะครับ มันก็เปิดตัวเว็บไซต์นะครับ รับโบนัสต้อนรับ 30 เหรียญ US ดอลลาร์ไปเริ่มต้นเทรดได้นะครับ IUX นะครับ เป็นผู้นำตลาดการซื้อขายด้วย spread ต่ำนะครับ spread ทองคำนะครับเขามีปรับลงเรื่อยๆนะครับ จากเดิม 0.6 มาเป็น 0.5 ตอนนี้เทรดทองคำ 0.4 นะครับ โคตรเทพเลยนะครับ spread ต่ำมากๆนะครับ ในบัญชีประเภท long นะครับ ย้ำประเภทบัญชีประเภท long นะครับ มีบัญชี 4 ประเภทนะครับ ไปดูข้อมูลนะครับว่าบัญชีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ Standard Standard Plus บัญชี long บัญชี Pro นะครับ แพลตฟอร์มการเทรดมี 4 แพลตฟอร์มนะครับ IUX App Trade IUX Web Trade MetaTrader 5 นะครับ MetaTrader 5 Web Terminal นะครับ เรื่องของใบอนุญาตต่างๆนะครับ สินทรัพย์ที่สามารถเทรดได้นะครับ เรารวบรวมไว้แล้วนะครับ ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ แล้วก็มี license ของที่ไหนบ้างนะครับ FSCA MISA นะครับ แล้วก็ FSA นะครับ การฝากถอนนะครับง่ายสะดวกสบายนะครับ แล้วก็เทรดได้บนแอปพลิเคชันนะครับแอปเทรดนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ ได้รับคะแนนความเชื่อมั่นนะครับจาก Trust Finance นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลนะครับของผู้ให้บริการทางด้านการเงินนะครับสำหรับ IUX เนี่ยได้คะแนน 4.85 นะครับจาก 5 นะครับ ยังไงก็ไปศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ แล้วกลับพบใหม่กับ Trader Trade Trader Talk ในครั้งถัดไปสวัสดีครับ